สวัสดีครับ สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดที่นอนกันนะครับ ลมแรงแรงครับวันนี้ จัดที่นอนกันนะครับ ไม่ดราม่านะครับ คลิปนี้ พักผ่อนนะครับ ลมแรงมาก หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำกางเต็นท์นอนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดที่นอนผ้าห่มนะครับ เข้ามาในเต็นท์กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาแล้วครับหมอนที่นอน
หกร้อยอยู่ไทยเนี่ย
เว้าเรื่องฟังข่าว
ร้อยเจ็ดร้อย
ก็แล้วแต่คนสิขาย
เขาให้มาเจอเขา เขาขาย เนื้อแดดเดียวนี่ล่ะ ตัวรัตนาพร เนื้อแดดเดียวเขาก็ไว้
โทรมาสั่ง ไป เขาเว้าเรื่องอันผงเทเทนมผง ยาใหม่เทเข้าไปแล้วมันตาย
ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วแล้ว กางเต็นท์เสร็จแล้ว
ทำได้
ใเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นอนของเรา มานั่งคุยกันสักหน่อยนะครับ นั่งคุยกันจักหน่อย เป็นบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ตอน สามทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ เดิน ตรวจเวรตรวจการนะครับ ว่า เหตุการณ์ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆบ้าน ก่อนที่จะพักผ่อนนะครับก่อนที่จะพักผ่อน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ดราม่านะครับ กรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาชมแล้ว กรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับโอ้องค์ปู่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ นี่มีไฟส่องสว่างด้วย ไฟติดละ นี่นะครับ องค์ปู่ตอนกลางคืนงดงามมากนะครับ ถ้าดูบรรยากาศนะครับ เราไปใกล้มันจะติดเนาะปึ๊บ นี่ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ซึ่งลุงพลติดตั้งนะครับให้ แสงสว่างกับองค์ปู่ปาริจิตนาคานะครับนะ เดินดูบรรยากาศนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครอยากฝากอะไรคอมเมนต์อะไรแนะนำอะไรคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับในคลิปนี้นะครับไม่ดราม่านะครับใครดราม่าไปทางอื่นนะครับ ใครดราม่าไปทางอื่นเลยนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับถ้าเข้ามาแล้ว ฝากคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับ เดินดูบรรยากาศนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับก่อนที่จะพักผ่อนนะพรุ่งนี้ก็มีภารกิจนะครับแต่เช้าลุงก็แจ้งไว้แล้ว ว่ามีภารกิจแต่เช้านะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันกองทัพไทยนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็แปลกใจนะครับปกติจ่าเอ็มจะกลับวันอาทิตย์นะครับ แต่พรุ่งนี้วันจันทร์เป็นวันกองทัพไทยนะครับทางราชการก็หยุดให้หนึ่งวันนะครับ ก็เลยได้อยู่ต่ออีกวันหนึ่งนะครับได้อยู่ต่ออีกวันหนึ่ง พอดีได้ไป จะไปภารกิจกับลุงนะพรุ่งนี้ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ สดๆเลยนะครับ ตอนนี้ สดๆเลย เมื่อกี้มีเด็กแว้นมาผ่านหน้าบ้าน ว่ามันผู้ใดครับ บิดรถเปดปาดเปดปาดเปดปาดอยู่ สุดท้ายเป็นโจ้กกอกนะครับ โอ้โห โจ้กกอก ลืมขากล่องมาเลย ขี่รถแว้น โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะพักผ่อนนะครับ วันนี้อากาศก็เย็นมากนะครับ อากาศเย็นมาก ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ ช่วงนี้ยิ่งมีประเด็นเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆอย่างจะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับ ค่อยๆแก้ปัญหากันไปทีละอย่างนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ มีสติ ค่อยๆแก้ปัญหากันไปนะครับ ใครมีอะไรดีๆที่จะแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ ใต้คอมเมนต์เลย ไม่ดราม่านะครับ ไม่ขอไม่ดราม่าเนาะ ขอไม่ดราม่านะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดหน้าบ้านลุงพลนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ